สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ เครื่อง สองพันห้า เป็นดีเซล เกียร์ออโต้ครับ สองจุดห้า เป็นตัว G เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับ ราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เกียร์ออโต้เครื่อง สองพันห้า ครับ ใครต้องการความสะดวก ต้องการความสบาย วันนี้นำเสนอเกียร์ออโต้ และเป็นตัวประหยัดครับ เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว G รุ่นนี้มีเซ็นเซอร์หลังให้ ยังไม่พอนะครับ คู่หน้า นี่ เห็นเซ็นเซอร์นะครับ เดิมๆ Fortuner โฉมตัวแชมป์ เซ็นเซอร์ไม่มีรอบคัน แต่ในขณะครั้งนี้นะครับ ลูกค้าคนก่อนก็ทำเซ็นเซอร์ขึ้นมาให้นะครับ ปกติมีด้านหลัง แต่นี้มีด้านหน้ามาให้แล้วนะครับ แม้ Fortuner จะเป็นรุ่นตัว V ที่ตัวท็อปเนี่ย ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าเขาเสริมเซ็นเซอร์เข้ามาใหม่นะครับ ลูกค้าก็จะได้ความปลอดภัยเนี่ยรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ ใน Fortuner ตัวนี้มีเข้ามาให้แล้ว เป็นการติดตั้งเสริมจากลูกค้าคนก่อนหน้านี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูมุมมองภายนอกกัน สีขาวนะครับ คิ้วกันสาดติดครบเรียบร้อย นี่ดีเซล ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งทางซ้าย ด้านท้ายนี่ วี เอ็น ครับ รุ่นตัว G มีเซ็นเซอร์หลังและหน้าให้นะครับ นี่ครับ ด้านท้ายสภาพสวย นี่ครับ รถคันนี้สีขาวสีเดิมโรงงาน น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมยางมิชลินนะครับ นี่ รถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ติดฟิล์มจากผมเองเลย เสียไปโอ้โห สามพันแปดร้อย ครับ ติดฟิล์มทั้งสี่บานวันท้ายบานที่ห้าด้วย ติดหมดเลยนะครับ อ่ะ นี่คือมุมมองรอบนอกครับ รถราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว G เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม ดีเซล เป็นไงครับ มุมมองภายนอก สภาพสีสันสวยกันเลย เดี๋ยวมารับชมภายในตัวรถกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งทางผู้โดยสารครับ ภาษี หกแปด เล่มเอกสารครบสนใจสอบถามมาได้นะครับ นี่นะครับ แผงประตูนะครับ มุมมองฝั่งทางผู้โดยสารของทางคู่หน้านะครับ แผงประตูสวย ตัวนี้กระจกยังเปิดไม่ได้นะครับ ติดฟิล์มอยู่นะครับ นี่ฟิล์มเขียนแบรนด์ชัดเจนนะครับ คอนโซลหน้าครับ มุมมองคอนโซลหน้า มุมมองวิทยุเกียร์ ภายในเบาะตัวรถนะครับ ดูโดยรวมมันก่อน เบาะก็เป็นเบาะหนังทั้งคัน นะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันและเบาะไม่มีขาด มีแตกลายงาตามการใช้งาน แต่ฟองน้ำยังคงสภาพตึง ตัวหนังไม่มีขาดชำรุดนะครับ ตรงปีกข้าง ตรงที่นั่งระหว่างกลางนะครับ นะ นะครับ คอนโซลหน้าสวยไม่มีแตกร้าว ไม่มีชำรุดนะครับ เทปวิทยุเป็นของเดิมจากโตโยต้า ตัวนี้ปรับเกี่ยวกับแอร์ ปรับทิศทางลม ปรับ ความแรงของพัดลม แล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับ ชายล่างครับ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน แล้วก็รวมถึงตัวไล่ฝ้าให้เปิดแอร์ทั้งสามแถวให้นะครับ มีชั้นวางขวดน้ำได้ วางแก้วน้ำได้นะครับ มีวางของตรงนี้ได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ห้าสปีดแล้ว ไม่ใช่เป็นเกียร์สี่สปีดนะครับ ลูกค้าได้เกียร์ตัวสุดท้ายของ วีโก้แชมป์ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมรีโว นะครับ อ่ะ นี่ครับ มีที่วางของ มีที่พักพิงแขนตรงนี้นะครับ เบาะสวยงาม เบาะไม่มีขาด อ่ะ นี่คือมุมมองฝั่งทางผู้โดยสาร เดี๋ยวไปดูมุมมองฝั่งทางด้านหลังกันครับ โอ้โห วันนี้นี่แดดเต็มๆนะครับ อ่ะ ถ่ายกันต่อครับ ตัวเบาะสภาพสวยสักครู่ครับ รถสัญจรมานะครับ ชายด้านหลังก็สภาพสวยครับ มีที่พวกใส่เอกสารหรือว่าใส่ของอื่นๆได้นะครับ ตัวนี้ก็จะแนบเอกสารได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ง่ายๆครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับ ขับไปไหนก็เท่ครับ วางขวดน้ำแก้วน้ำตรงนี้ได้นะครับ ดีมากๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะไว้สำหรับที่พักพิงแขนอย่างเดียว แก้วน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้มาเกะกะตรงนี้ จะวางแค่แขนจนสุด มันค่อยสบาย นะครับ อ่ะ นะครับ มีแอร์ครับ ตอน ตอนกลางให้ครับ ตอนที่สองนะครับ ตอนที่สามก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มุมมองนะครับ นะครับ นี่ตัวเบาะให้ดูเบาะช้าๆนี่ครับ เบาะสภาพสวยครับ เบาะไม่มีฉีกขาด นะครับ คู่หลังก็ ใช้งานอยู่ครับ แต่ว่า ไม่หนักเลย ใช้งานไม่หนัก รถปี สิบสาม ดูแลได้ขนาดนี้ก็ว่าโอเคแล้วครับ นี่ครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ ไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดหรือเก็บงานใดๆนะครับ สภาพสวยแล้วนะครับ นี่แผงประตู นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู ด้านท้ายกัน ดูยางอะไหล่ก่อนไหมครับ นะครับ เดี๋ยวจะลืมถ่ายกันให้ดูนี่ครับ นี่ครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเพลาขับไม่มีซึมไม่มีเยิ้ม ตัวนี้ลูกค้าเสริมพวกกันโคลงกันสะบัดมาให้นะครับ เวลารถเกิดการนะครับ ลื่นไถล ตัวกันโคลงตัวนี้หรือการสะบัดตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้รถเนี่ย ควบคุมสมดุลนะครับ ตัวสีส้มนะครับ จะเป็นตัวควบคุมสมดุลให้รถเนี่ยไม่เกิดการสะบัดหรือส่ายไปมาของตัวรถ เป็นการทำให้ศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขับไปไหนความปลอดภัยจะมีมากกว่ารถที่เป็นปกติ ถามว่าทำไมศูนย์ไม่เอาเข้ามานะครับ ศูนย์ยืนยันว่าประมาณนี้โอเคแล้วนะครับ แต่ว่านอกเหนือจากนี้ก็มีความเทคโนโลยีที่มันพัฒนาขึ้น กว่าสมัยก่อน นะครับ กันโคลงก็จะมีเข้ามาใหม่ทำให้ผู้คนติดตั้งเข้ามาในรถรุ่นเก่าๆ แต่รุ่นใหม่ๆก็จะมีความทันสมัยที่ กันโคลงให้อยู่แล้วนะครับ เหมือนค่ายอื่นๆนะครับ แน่นอนโตโยต้าก็พัฒนาเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความสมัยณตอนนั้นนะครับ ยังไม่มีการพัฒนา แต่ตอนนี้พัฒนาแล้วลูกค้าเลยเสริมกันโคลงเข้ามานะครับ ก็จะดูดีขึ้นแล้วก็ดูปลอดภัยขึ้นนะครับ ยางอะไหล่เพลาขับไม่มีซึมเยิ้มอยู่ครบ อ่ะ มาดูด้านใน ของห้องโดยสาร นี่เข้ามาด้านใน มีแอร์นะครับ นี่ทั้งสามแถวเลย ตอนที่สามตรงนี้ ตอนที่สองตรงกลาง แล้วก็ตอนด้านหน้านะครับ แอร์ก็จะมีให้ครบ นะครับ ทุกท่านจะได้ติดแอร์ครบทุกคนเลย นะครับ อ่ะ เบาะตัวรถสามารถพับเก็บได้นะครับ ดูดีครับ นี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ดูฝาท้ายครับ น็อตยึดฝาท้ายไม่มีขยับครับ ไม่มีการงัดแงะใดๆนะครับ นี่คือเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล ใครหาเครื่อง สองพันห้าร้อย อยู่เหมาะกับใครครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย ขับในเมืองครับ นะครับ ทำไมถึงขับในเมืองครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ย มันประหยัดตอนไหนนะครับ มันประหยัดตอนออกตัว ทำไมครับ เหมือนเราแบกของหนักครับ อย่างเครื่อง Fortuner เป็นเครื่องตัวเล็ก นะครับ ก็เหมือนว่าน้ำหนักมันไม่ได้เท่าเครื่อง สามพัน ทีนี้เวลาเขาออกตัวเนี่ย เขาจะออกตัว ไม่ไม่ใช้กำลังที่เยอะ เพราะอะไรครับ นะครับทำไมถึงไม่ใช้กำลังเยอะนะครับเพราะว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ย มันไม่หนัก เหมือนผมแบกของอ่ะผมแบกของที่หนักแล้วกับคนที่ไม่แบกของใครออกตัวเดียวกันครับคนที่ไม่แบกของครับ นะครับเพราะฉะนั้นครับ เครื่อง สองพันห้าร้อย จะประหยัดน้ำมันกว่าเพราะว่ามันไม่ได้แบกของหนักมันเป็นเครื่องตัวเล็กแล้วมันไม่ได้ใช้กำลังเยอะในการออกตัวเพราะฉะนั้นในการกินน้ำมันหรือการซดน้ำมันเนี่ย สำคัญที่การออกตัวก็มีผลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยข้อดีก็มีนะครับไม่ใช่มีแต่ข้อเสีย สองพันห้าร้อย เหมาะสำหรับคนที่ว่าออกตัวไม่แรง ขับแบบบ้านๆไปเนิบๆไม่ได้รีบไปไหนเครื่อง สองพันห้าร้อย นี่ประหยัดแน่นอนแต่ถ้าเกิดเครื่อง สามพัน ครับ ออกตัว ต้องเนิบๆช้าๆนะครับแต่ถ้าออกตัวแรง มันก็จะกินน้ำมัน มากกว่าเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยเป็นเครื่องที่ตัวใหญ่แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ ตอนขับไหลปลายเนี่ย เขาจะประหยัดน้ำมันมากกว่า เพราะอะไรครับ ผู้ใหญ่กับเด็ก เปรียบเสมือนนะครับเครื่อง สามพัน เป็นผู้ใหญ่ เครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเด็กเล็กอ่ะเดี๋ยวจะให้บรรยายแล้วก็ดูไปด้วยนะครับ แม่แรงต่างๆอยู่ครบอุปกรณ์ที่จะหมุนยางอะไรออกมาอยู่ครบนะครับก็ ชัดเจนเรียบร้อยนะครับทีนี้ครับ ลองคิดดูครับผู้ใหญ่กับ ผู้ใหญ่กับเด็กอะวิ่งแข่งกันใครชนะผู้ใหญ่ครับเพราะว่าเครื่อง สามพัน มันใหญ่กว่า แต่ตอนกินข้าว เครื่อง สามพัน ก็ต้องกินข้าวเยอะกว่าเพราะว่ามันเป็นผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็ต้องกินข้าวเยอะกว่าเด็กแน่นอน ตามความเป็นจริงครับ การซดน้ำมัน สามพัน จะมากกว่าแต่ในเรื่องของความแรง สามพัน มีมากกว่า สองพันห้าร้อย แน่นอนแต่ สองพันห้าร้อย ข้อดีคือประหยัดน้ำมันกว่าเครื่อง สามจุดศูนย์ แต่ท่านต้องขับแบบบ้านๆไม่ได้รีบไปไหนขับแบบครอบครัวก็ได้ความประหยัดในเครื่อง สองพันห้าร้อย มีแน่นอนนะครับ ท่านจำไว้อย่างเดียวคือเครื่อง สามพัน เนี่ยจะมีความแรงที่มากกว่า นะครับเท่านี้ครับ ประมาณนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสเครื่องน้ำมันก็เอาเป็นเครื่อง สามพัน ครับ นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูให้ดูครบทุกบานนะครับทุกฝั่งของ ตามประตูนะครับ จะได้ชัดเจนครับรายละเอียดจะได้ครบ เบาะสวยไม่มีขาดชำรุดร้าวใดๆ นะครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่น นะครับ นี่สนใจมาชมตัวจริงได้ เดี๋ยวไปดู มุมมองคนขับครับฝั่งทาง บานสุดท้ายแล้ว นี่ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ ข้อดีคือพวงมาลัย ให้ดูกุญแจก่อนกุญแจเป็นแบบนี้ แล้วกุญแจท่านได้มาสองชุดนะครับ อีกชุดหนึ่งเก็บไว้กับเอกสารยานหาย ถ้าเกิดเผื่อ หลงหลงลืมลืมรถมีการผิดพลาดขึ้นมา แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า Security ถ้าจะอ่านผิดขออภัยนะครับ Security ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเห็นแดงๆครับมันกระพริบ มันเป็นการตรวจจับว่ารีโมทเนี่ยรีโมทด้านในเรามันจะมีชิป ทีนี้ชิปเนี่ยมันจะตรวจจับกับตัวตรงนี้เซ็นเซอร์ที่มันจับเนี่ย ถ้ากุญแจอยู่ด้านในรถจะไม่ล็อกเองนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงกุญแจวางมันด้านในก็ได้ไม่เป็นไร เหมือนผมมาไว้ด้านในเมื่อกี้รถก็ไม่ล็อกเองใช่ไหมครับ นะกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องพวงมาลัยครับที่ค้างกันเมื่อกี้ มีถุงลมนิรภัยให้นั่นก็คือ Air Bag เมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการกระแทกของตัวรถ ระบบเซ็นเซอร์จับได้ เอ บี เอส หรือถุงลมนิรภัยทำงานทันที เพราะฉะนั้นมีถุงลมนิรภัยช่วย มีสาย belt ช่วยไม่พอนะครับ สายคาดเข็มขัดนิรภัยช่วยไม่พอ มีสายถุงมีถุงลมนิรภัยช่วยให้ด้วยนะครับ ที่ฝั่งทางคนขับก็จะมีความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ รวมถึงพวงมาลัยเนี่ยมี multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ที่ฝั่งทางคนขับ เปลี่ยนโหมดเล่นวิทยุเล่นซีดีได้ด้วยนะครับ คันนี้กระจก พับเก็บไฟฟ้าเข้าที่แคบหรืออยู่ในซอกในซอย หรือจอดรถในห้าง พับกระจกเป็นแบบนี้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้มันกระแทกหรือไปเบียดกับคนอื่นนะครับเผื่อจอดที่แคบ นะครับ ถ้าจะออกก็กดอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะออกให้อย่างนี้ นะครับ ตรงนี้อย่างหนึ่งจะเป็นตัวที่หมุนนะครับ ปรับในเรื่องของความสว่างของตัวเรือนไมล์เห็นไหมครับ นี่มีความสว่างมากขึ้นนะครับ ปรับความสว่างของ อ่า ความสูงต่ำของไฟหน้ารถ เพราะไฟหน้าเป็นลูกแก้วแล้วนะครับ นะครับ แสงสีเหลืองเป็นลูกแก้วก็ จะสามารถปรับระดับได้นะครับ อ่ะ เลขไมล์คันนี้ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งสองร้อยห้ากิโล สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยโล อ่ะ
ไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ประเทศไทยเนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์เพลงไหมครับ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของ
นะครับนี่เพลงประเทศไทยเป็นไง โอ้โหชัดเจนครับแปดนาฬิกาพอดี นะครับ กี่โมงแล้ว มีเวลาบอกด้วยนะครับแต่นี่บอกสิบเอ็ดโมงแล้วแต่ตอนนี้เวลาแปด แปดโมง แปดโมงสองนาที <laughs> นะครับเวลามันต้องปรับครับแต่ผมปรับไม่เป็นนี่นี่มันปรับได้ด้วยเห็นไหม นี่ครับแต่ต้องไปกดเอาสำหรับคนที่มีความรู้ก็เดี๋ยวผมดู YouTube ครับเขามีสอนอันนี้ไม่ยากครับแต่ว่าไฟอะไรขึ้นปกติก็โอเคแล้วครับ อ่ะมีเบรกมือเกียร์ห้าสปีดแล้ว โอเค เดี๋ยวมารับชมที่ห้องเครื่องกันเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่องด้วยก่อนที่สตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาดูองค์ประกอบในตัวห้องเครื่องกันก่อนว่า สภาพเครื่องอะไรโอเคตามเสาคานเดิมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันแล้วก็เดี๋ยวจะพามาลองขับเล็กๆน้อยๆนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ ท่านใด อยากมา ลองขับ มาชมตัวจริงหรือ โอเคกับคลิปวิดีโอแล้วนะครับก็ตามนี้เลยครับมาจำเดี๋ยวขับรถไปส่งให้ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ไปส่งรถ Fortuner คันหนึ่งเกียร์ธรรมดา ส่งรถ Fortuner เกียร์ธรรมดา ไปส่งอยู่นครสวรรค์ นะครับ ให้ทีมงานขับไปส่งให้ ไปส่งรถที่นครสวรรค์นะครับถึงบ้านลูกค้าเลยแหละ นะครับก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับรับเกียร์ธรรมดา ไม่น้อยๆไปนะครับ ฝากระโปรงเดิมครับแผงกันความร้อนนี่ตรงนี้ อยู่ครบตัวซับความร้อนจากห้องเครื่อง นะครับไม่ให้โดนฝากระโปรงโดยตรงก็จะมีแผงกันความร้อนซับไว้ให้นะครับ ตัวอักษรโตโยต้าลูกศรชี้คำฝากระโปรงเม็ดอาร์คนี่ไล่จุดๆเลยจุดๆพวกนี้คือเม็ดอาร์คครับ สติ๊กเกอร์เครื่องปรับอากาศ ตัวรองนะครับแท่นยาง น็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับ ตามเสาคานเดิมครับ นะครับน็อตแก้ไม่มีขยับ สติ๊กเกอร์มอก เพจตัวรถเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สอง เค ดี ปี สองพันสิบสาม นะครับไล่ตามขอบพวกนี้ครับเดิมหมดครับ ตัว L หมายเลขฝั่งทางซ้ายนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์ตัวรองกันกระแทกระหว่างคานกับลูกยาง ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวซับแรงนะครับก็จะมีพลาสติกรองไว้ตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นชายคานหน้านะครับ นี่เม็ดอาร์คนะครับความเดิมตัวรถนะครับ ลูกค้าจะเห็นครบหมดเลย หมายเลขคานหน้าครับสองห้าหกสองหนึ่งถ้ารถโดนชนมา ตัวเลขจะยับนะครับแล้วก็ เราจะอ่าน อ่านแบบไม่ที่มันไม่ใช่ตัวเลข เราจะอ่านแบบตัวหนังสือแบบยับยับนะครับ เหมือนรถโดนกระแทกเหมือนสิ่งของโดนกระแทกครับง่ายๆครับ พลาสติกก็จะหักอะไรก็จะหักนะครับนะ ตัว R ก็จะไม่เห็นและเขาจะทำสีมาใหม่ตัว R จะไม่เห็นเลยนะครับ แต่นี่ก็อยู่ครบนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีขยับนะครับ ก็จะดูง่าย ไม่เคยเอาประแจ นะครับ พวกนี้เนี่ยมาขยับแก้ไขใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นความเดิมจะอยู่ครบหมดเลยนี่ครับน็อตยึดฐานหลัก นะครับ ที่จะค้ำฝากระโปรงทีนึงเนี่ย ก็จะไม่มีการขยับงั้นแงะ ฝากระโปรงก็จะเดิมนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นครับ ใครหารถใช้งานอยู่ต้องการเดิมๆดูง่ายๆครับ รุ่นนี้มี เอ บี เอส ให้นะครับ รับชมภายใน เครื่องยนต์ตัวรถครับ ตามขอบเครื่องตามซีล ตามขอบประเก็น ไม่มีซึมเยิ้ม ระบบคอมแอร์ทำงานปกติ ระบบอ่า ตัว ปั๊มน้ำนะครับใบพัดทุกอย่างทำงานปกติ เดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ให้ฟังเสียงเครื่อง แล้วเรามาดูก่อนว่าเครื่องมันแห้ง เครื่องมันเดิม ไม่มีคราบเยิ้มนะครับ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ เครื่องสวยไม่ซึมไม่เยิ้ม เป็นเครื่องตัวสุดท้าย Fortuner รถกระบะกับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยใช้เครื่องตัวเดียวกันนะครับ ในโฉมวีโก้แชมป์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้เครื่องตัวสุดท้าย เกียร์ห้าสปีดตัวสุดท้าย ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมรีโวจะเป็นเครื่องที่ทนที่สุดในบรรดาวีโก้แล้ว นะครับ พอแน่นอนต่างประเทศตอนนี้เนี่ย เขาใช้โมเดล Fortuner ตัวใหม่นะครับ ใช้ตัวถัง Fortuner ตัวใหม่ แต่โมเดลเครื่อง ตัวถังเครื่องน่ะ เครื่องยนต์น่ะเป็นเครื่อง วีโก้ โฉมแชมป์ อันนี้พูดจริงๆนะครับ ลองไปประเทศลาวดูครับ แล้วก็ลองไปดู แล้วโตโยต้าเนี่ย คิดดูครับโตโยต้ารีโว มีจมูกครับที่ประเทศลาว นะครับ ย้อนไปดูคลิปก่อนได้ผมถ่ายคลิปไว้อยู่ว่าเฮ้ยโตโยต้ารีโว ตัวล่าสุดเนี่ยกระจังหน้าล่าสุดเนี่ย มันเอาเครื่องวีโก้มาใส่ เออ แสดงว่าเครื่องเนี่ยมันทนแต่ การประหยัดน้ำมันมันก็ไม่สู้เครื่องตัวใหม่หรอก แต่ว่าด้วยความว่ามันทนแล้วมันประหยัดสุดแล้วในวีโก้แชมป์คนเขาเลยเล่นกันเพราะประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ยังไม่ค่อยพัฒนา นะครับ นะครับด้วยงบประมาณหรือเหตุปัจจัยต่างๆ พื้นถนนก็ไม่ได้ดีเหมือนเรา เพราะฉะนั้นมันโดนน้ำมันโดนโคลนลุยฝนมันเป็นทางธรรมชาติมากกว่าทางที่เป็นลาดปูนลาดคอนกรีตมันจะเป็นทางแบบธรรมชาติเลยเพราะฉะนั้นประเทศลาวเนี่ยเขาต้องต้องใช้ที่มันทนที่สุด สังเกตว่ามีแต่โตโยต้านะที่ประเทศลาว นะครับอ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่คือเหตุผลที่ประเทศลาวใช้รถโตโยต้านะครับ นะครับเราจะไม่พูดตาม ความชอบของเราแต่เราจะพูดตาม คนส่วนมากและคนที่เขาใช้เยอะที่สุด นะครับนั่นคือประเทศลาวได้รับการยินยอมว่าโตโยต้าเป็นเครื่องที่ดีแล้วก็ทนเขาถึงใช้จริงและประเทศไทยก็มีให้เห็นเหมือนกันนะครับไม่ให้เห็นแค่ประเทศลาวทั้งไทยและลาวเห็นหมดนะครับโตโยต้าเขาสร้างชื่อเสียงมาทำไมราคาถึงยังคงที่หรือราคาถึงยังแข็งอยู่แม้จะลดเหมือนกันแต่ราคายังแข็งเพราะเขาได้แบรนด์ตลาดเขาได้ความน่าเชื่อถือนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันครับคุณผู้ชมครับจะได้ไม่เสียเวลา เครื่องสตาร์ทติดแล้วมาฟังเสียงเครื่องกันเลย ไม่มีควันไม่มีไอออกมาครับ เครื่องเสียงดังดีไพเราะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองขับกันนะครับ ลองขับครับ โอเค คลิปนี้ถ่ายนานหน่อยนะครับ นะครับ ลองเกียร์กัน โอ้ออกพุ่งครับออกพุ่งครับ ทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งทำไมมันถึงพุ่งจัง นะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ ทั้งที่เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย แต่ทำไมพุ่งครับ มันจะมีตัวหนึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น วี เอ็น Turbo มันจะมีเครื่อง สองพันห้าร้อย ธรรมดากับเครื่อง สองพันห้าร้อย ที่เป็นพิเศษ สองพันห้าร้อย ธรรมดาเนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าส่วน สองพันห้าร้อย ที่เป็นตัวพิเศษเนี่ยจะเป็น สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo ซึ่งแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้า จากเดิมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ด้วยความว่าเป็นตัวพิเศษมันจะมีคำว่า วี เอ็น Turbo เข้ามาทำให้จากแรงม้าหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าแรงม้าเพิ่มมายี่สิบสี่ตัว การตอบสนองดีขึ้นครับเพราะอะไรครับ วี เอ็น Turbo เนี่ย มันจะทำหน้าที่ก่อนถึงเทอร์โบเนี่ยคำว่า วี เอ็น เนี่ยมันจะทำหน้าที่ เพิ่ม การตอบสนองหรือเพิ่ม อ่าเขาเรียกอะไรอะ ความรู้สึกที่จะมาเร็วกว่า เทอร์โบมันจะทำให้เทอร์โบเนี่ย เปิดได้เร็วขึ้นทำให้เทอร์โบเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นก่อนที่เทอร์โบทำงานเนี่ยปกติเทอร์โบเขาตั้งไว้ให้รอบประมาณ สองพันห้าร้อย นะแต่เขาจะทำให้เมื่อรอบ สองพัน เมื่อไหร่ วี เอ็น Turbo ทำงานให้ทันทีเป็นการเปิดใช้เทอร์โบล่วงหน้าก่อนนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงเล่น วี เอ็น Turbo กันนะครับนี่คือเหตุผลครับที่มันแรงมีการตอบสนองที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย วี เอ็น Turbo อ่านเห็นไหมดูทางครับชันไหมครับชันนะดูเสาไฟ ทีนี้ขึ้นผมคาเนินอยู่เกียร์ดีอยู่ปล่อยเบรก ไม่ได้อยากไปเร่งอะไรเครื่องล็อกให้ แสดงว่าเครื่องเนี่ยมันยังดี เครื่องไม่หลวมถ้าเครื่องหลวมนะ แรงบิดเมื่อกี้ที่จะขึ้นทางลาดชันเนี่ยเป็นไปได้ยาก นี่ก็คือข้อดีอีกอย่างของ Fortuner สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo เครื่องดีจริงพามาลองขับแล้วสนใจสอบถามกันมาได้ นะครับสำหรับวันนี้ครับผมไลออนจากช่องรถมือสองขอนแก่นต้องขอตัวลานะให้นี้กันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสามแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไลออนรถมือสองขอนแก่นฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเคครับ Fortuner เครื่อง สองจุดห้า นะครับรุ่น ตัว G นะครับปี สองพัน สิบสาม ราคาค่าตัว สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทฝากกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ นี่ขอนแก่นขอนแก่นนี่ถ่ายอยู่ขอนแก่นนี่ครับ นี่ โอเคครับผมอ่าเดี๋ยวออกด้านนอกหน่อยให้ให้ดูทางทางมาเต็นท์ผม นี่นี่นี่ พิมพ์มาเลยจังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระอันนี้เป็นสี่แยกไฟแดง อ่าบ้านหนองบัวดีหมีนะครับสี่แยกเขากำลังซ่อมแทมกำลังทำอยู่ เพิ่งทำอะไรเสร็จนะครับทำทางเสร็จ นี่นี่จะเห็นป้ายยินดีต้อนรับเนี่ยเข้าสู่จังหวัดขอนแก่น อ๋อเร็วเวอร์ อืมโอเคครับเข้าถนนใหญ่แล้วครับเดี๋ยวคนดูจะ เด็กดูแล้วเขาจะไม่อันนี้นะครับเขาจะทำตามตัวอย่างไม่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับโอเคครับแต่จะให้ดูครับเต็นท์ผมครับ นะครับผ่านมาก็จะเห็นหน้าร้านเราอย่างชัดเจนนะครับ ครับเจอสะพานลอยด้านหน้าจะมีรถจอดแต่ว่าตอนนี้ก็มันยังเช้าอยู่นะครับ โอเคนี่ครับผมเป็นประมาณนี้ครับ เบอร์โทรผมก็เป็นเบอร์นี้นะครับที่ลงในเพจเลย นะครับโอเคครับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นี่นี่นี่ใต้สะพานลอยเดี๋ยวนี้มีรถจอดด้านหน้าตรงนี้นะครับขี่เข้ามาก็ขี่เข้ามาได้เลยตรงนี้นะครับมีทางให้ ครับผมไปแล้วครับ